แม่เราว่าอีอัวดู
อีอ้วนนะ
อีวัว
นั่นเห็นไหม
โอ้
เออเห็นไหม
หากะละอะไรมึง อุ้ย
เออ
คือเก่าตอนนั้นอ้วนกับเสียงคือเก่าจ้อยกับเป็นเก่าคือเก่าเหรอเป็นตาย่านคือเก่า
เพราะเป็นตอนหนุ่มก็เคยหยาดเราจากเทียได้ไหมเป่าเคยหยาดเราจากเทียได้ไหมเป่า
ย่านเนาะกระดก
เอา
ลูกพี่เล่เนาะ
สอดแกล้งกันตลอดตะกี้ มันจะยานเนาะ
ล้ำบอกซ่อมล้ำ
แมน
เออแม่นเออ
มาอยู่นี่กับสวัสดิ์แกง
ปี
เลือซุ่มเป็นบอลบอลเป็นแบดเป็นสิ่งคือกัน
แมน
ผู้พ่อบอลไหนกับพระเจ้ากูสอดแกง
ไม่ยังหอยวางสิล่ะไม่ยังหอยวาง เอาสุปิดว่องเหรอสุคือเตยล่าคือมือแถวสิ ตีหาโมงกับบึ้มบัมบึ้มบัมอยู่เนาะเมื่อไรก็ได้ โอ้ปิดว่องไปได้แต่ยังมีเตยล่าอยู่เนาะ
อันนี้มาหันมาเลยนี่ แต่ว่ามาหาสอดแกงเลย
เออ
ทุกบอด
ทุกบอ
บอดบ่อยกับพ่อบอดบ่อย
<laughs>
เป็นสอดแจงน้ำกันดิ ไปไล่น้ำมันนั่นกับสิคุ้มว่าอยู่สอดแจงไปดิเอาเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้ทุกบอดบอยเป็นแฟนมันเป็นสิเบิด มันขาดมันหวยหาความรักแห้งกะติบ่มีมูคบเลยบ่สน
เออเนาะ
ถ้ามีผู้ใดไปยามไปเยี่ยมอยากให้เขาอยู่น้ำดิ อยากฟิวอยากเว้าพื้นคนให้เขาฟัง มันเป็นจังไดมันเป็นจังได มันไม่มีผู้บอกน้ำบ่ซุ่มบอดซุ่มแบดมันยากเหมือนกันดอกกัน
เออ
เห็นหน้าแม่บ่ได้ว่าจะพื้นคน
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อย่ามาเตียง
เอา
มาเตียง
มันมี
บ่เป็นว่าเป็นอย่าง
ตอนนี้น้องบิ๊กกำลังจะเสร็จแล้วครับโอ้กำลังรอครับพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่น้องเอ้ยฮัลังหมองไปไรฮ้อนฮ้อน มาไรนี่จะได้จังสั้นเหรอเดี๋ยวนี้ไหม
เคยไหลจะได้แอร์ในวันนี้ผมก็บอกไหวจะได้แอร์สุดๆอีกที่นี้
ยังก่อน
เคยไหลจะได้แอร์ให้ได้อย่าง
เห็นปะ
บอกอะไรข้างนอก
เอาอันมองอันมองตะเกียนเศร้าเฮดวนหรอบ่
ตัวละครเหรอ
ที่ว่าไปไลฟ์ที่มันเหมือนคล้ายๆ theater ไหม
อ๋อมันคิวมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ก็เลยได้ย้ายมานี่
อ๋อ
บางคิวไม่นู่นอยู่ แต่ว่าช่วงนี้มันเขาจะมีกิจกรรมอะไรสินะ
เออ
ใหญ่ที่ยังโอ้ยหมองอยู่นี่แหละที่ยังผีไม่สางเลยล่ะ หมองแต่ของมันบ้านเดี่ยวให้
เอาบิ๊กคือว่าเฮ็ดอันเอาลวด
ก็ทำอยู่แต่ว่ามันยังไม่อะไรจะเริ่มทำนี่แหละมัน เรื่องหลังออฟฟิศเรื่องอย่างมันก็เลยหลายอย่างอยู่ ก็เลยเคลื่อนย้ายไปก่อน
บ้านจักเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
70%
โดนเป็นพระราชวังสู
สวย
พอสู่บ้านคุณนกดอก
อย่ามาหาเบาเด้อ
ไปร้อยสามแค่หนึ่งอีกหรอ
ไปร้อยสามตั้งแต่ยังเขากันยังบอกกันอยู่แม่
โอ้ยสักติต่างไปนั่นบ่ลอยแล้ว มันบ้างเว้ย
ก็ลอยแล้วตอน
โอ้บ่ลอยลอยดอก
กระเบิ้งแขกเมืองมูเมืองนองเนี่ยมีแต่ระดับไหนยับไปเงี้ยกับสิได้ไปย่างลบขี่ม้าขี่ไก่ยุติ แม่ว่าสมัย
อย่างคุณนกไปไงคุณนกไป ดื่มไปดิ้งไปรีแลกซ์ต้องแบบ
ขับมาด้วยเหรอกูก็ไม่อยู่ด้วยคนนึง แต่กูอยู่อ่ะแต่จ้องมาเลยเบิร์ดขึ้นมา
จะมาหาบอกออกอะไรเด้อ
ซอยผมก็แม่ซอยผมก็แม่เป็นนีเป็นนี
เออ
ห้องน้ำ
อย่าเบาเด้อเบาขึ้นดิปากบ่ออกเด้อ
แอร์เออกับว่าติดให้กูเล็กกูหอนมาได้ก็ได้ น้ำกันนะกัน สารสมแจ้งจนว่ากูจนแหลกเว้ย
จะของเหลี่ยตะเกาจองเหลี่ยตะเกาอีเสือหามาประมาณนั้น
ไม่ได้เป็นน้ำหนัก เอาโดนนี่หมู
เพื่อบอลโนดอันนี้ลงน้ำแอร์เนี่ย
อะไรก่อน
เป็นบ่ได้นอน
ศิลปินไม่ได้รู้จัก
ศิลปินเนาะ
มีได้ไปเที่ยวไปเงี้ยตั้งแต่เฮียศัตรูไหม
ไปแล้วที่เรื่องนี้สมัยน่ะ
โอ้ได้ไปแล้ว
เป็นอะไรตอนนั้นน่ะ ไปรับเชิญครั้งนึงแล้ว
แม่มันหลวงกูก็ดีไปกับไปพวกโควิดต่ำโคตรโอ้
ก็เปลี่ยนของพี่นงไงก็เลยกำลังจะทำตามตรงนั้นน่ะ
ทำอย่างนั้นเลย
ก็เลยไม่เสร็จตรงนั้นน่ะ ทำได้ครึ่งทาง เก็บแต่โค้งมัน
หันแม่มีบุญวาสนาหัน มีเงินมีทองหาได้อีกอยากเฮ็ดใบอันไม่ยุบพอไว้อันนี้อยากเฮ็ดซ้อมเต้นไหม
ถ้ากี่กับทำเอง
แม่ไม่ได้มาซ้อมเต้นหรือมีกระจก
เป็นมีเลย
เราก็คือเนาะ มีเงินมีค่าแบบนั้น
เอากระบอกยีดีเนาะ ดาราแห่งอายุหลายตอนนี้เขาแห่งผมดกเนาะ หมอลำแห่งอายุหลายแสดงโอกอ๋อโอกอ๋อ มันเซ็นสเปรย์เขาละรุ่นที่แม่
ดารามันใส่หอ
ฝืนนอน ฝืนนอน
แม่นบอ
แม่น
เออ
แต่ว่าจะโทษเราเด้อบ่เกี่ยวกับเรา
โอ้ยมันกินมัน ถามแม่
แต่กี้เราเรียนเป็นเมียหลวงลงไงไปเป่าไง
ว่า ทดสอบเสียงเพลงคาร์บอนนะครับ
วิ หลอก
ไม่หรอ
อุ้ยเหรอ
เดี๋ยวก่อน
น้ำหมู เขาเตือน เก็บเสือให้นะครับ
ครับ
โซ่พัง
เก็บใหญ่นะครับ
ฉันลอง
เรามีโซ่ผสม
เธอจะฉีกหน้าฉันไปไหนเดี๋ยวเธอ
ไม่ค่อยไว้ใจ
มึงแม่กับลูกไม่น่ากินลูก
อ่ะมาหันมาค่ะ
น่ากินที่มาแล้ว
พี่บ่าวขึ้นจอมอนิเตอร์เพลงข้างหนึ่งให้หน่อยสิ
เป็นเลือดเนาะปากออกรายการไม่ขึ้นจอยังเห็น
เลือดเนาะ
เออ
ครอบครัวมีนะคะ
น้องครับถ้าไปหาเจ้าของไหล
เอาแบบพี่เดียนแน่
ว่าที่เป็นเนาะอาม่าเจ้าของนี่แหละ
ทุกคนวันนี้จะพาไปคุยพี่เด่นชัยวงศ์สามารถ โอ้ย แหงมาแล้วแดงหนาปะนี่
ได้เฮ็ดหนังเลยบาด
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่บ่
ของแท้ดอกเนาะ เราว่ามึง
เจ้าของขาวแล้ว
นกเอ้ย
standby
ตายเพราะแดงหนาอยู่เนาะ
standby อันนาสดไปรอนะครับผม รอ สร้างเพิ่น เรียบร้อยนะครับ จังสีเพราะว่าผมขึ้นเด็กอยู่ <laughs> ขึ้นเด็กอยู่ขึ้นเด็กอยู่นะครับผม
เอ็ดเดอร์บีดอย่าเขียนน้ำโย
อะไร
ลงละครนี่แหละ
เดี๋ยวจะเป็นผู้ถือกล่องในบัด
4-5 ปีเนาะ
เดี๋ยวผมจะถือกล่องอย่าง
ไอ้สงครามมาส่งมาเรื่องอะไรกันเนาะ
โอ้ยโดดแล้วถอดทุกทีแล้วไปน้ำเขาจะสู่ ว่าจะว่าเห็นน้องละครสู่เลยบัด มึงแม่แม่หลานมันจะบดเกิด
ครับพี่น้อง
เห็นใจแม่อยู่
สามารถทักทาย อย่างหลายเลยเนาะครับ
แม่ว่ายับแม่ไปไหว
เราไปพิพิธภัณฑ์ให้แม่
กล่องเป็นอวยมาหา
เอาไปตั้งไปฝักเก่า
คนผู้หายครับ
จับคนอื่น
มาชมชุดแม่เป้าอ่ะที่สะสวย
ที่เคยใส่มา
ที่เคยใส่ในตู้กระจก
ก็มีแล้วขายกินเบ้อ
เพิ่นบ่ทันแล้วครับทั้งคุณ แต่งตัวท่านแล้ว
การเขา
เขาเรื่องผลไม้อร่อยมาก โอ้ยแกะไม่แกะแกะกินผลไม้
ครับ
เกมไปใส่นอแม็ก
ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้เย็นจนสั่น
ขอบคุณพี่น้อง FC โตเกียวเด้อนะครับผม พี่น้องเพิ่นก็ support ดีดี
ลองกันกินบ่เรามีรักษา
บัด ลงเพจลงหยังพี่น้องเพิ่นก็ไปให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจ
แม่คนละมือ พันแม่นะ
จนก้าวของไทยตอนนี้
ก็มีกำลังใจตัวพี่น้องนะครับ มีกำลังใจ
เรา
ก้าวของไทย
ก็เ
เดี๋ยวภาพ จักหน่อยพุนละประมาณเดิกๆนะครับ เดี๋ยว ผมจะขึ้นไป ภาพฟอนนะครับ แต่ว่ามาเบิงแต่หัวค่ำแล้วล่ะนะครับ มาเบิงน้องๆซ้อม มาเบิงลูกๆซ้อม นะครับ โอ้ดีใจครับ อบอุ่นแทนเพิ่นนะครับ อบอุ่นแทน บอสบิ๊กนะครับเพิ่น มี ลูกๆมีน้องๆมีความสามารถหลายนะครับ แต่ละคนก็โอ้นะครับ
บ่ยอมเจรจากับ
แม่ๆก็น่ารักนะครับเพิ่นก็
เรียนเชิญ
ก็ให้กำลังใจลูกๆนะครับ
ไปดู
ซื้อบัตรแบบ walk in ก็มี <laughs> นะครับ